สบายเกินนะ โอ้ เออเว้ยคือเว้ย โอ้ไม่ต้องโกยเลยครับแบบนี้ โอ้ยชนชนชน โอ้ โอ้สบายเลยครับ นี่ โคตรเท่อะพี่น้อง <laughs> โอ้ สบายเลย หากินง่ายแท้ โอ้โห <laughs>
สบายดี กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน สองสาวลาวเซโนแต่ว่ามีคนเดียวคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะโซฟากะมาคนเดียวสายเดี่ยวอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิเหงาๆอีกคือเก่าพี่น้องเนาะช่วงนี้เหงาตลอดเลยพี่น้อง <laughs> เว้าหยอกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะโซฟาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะจะมาเฮ็ดคลิป reaction ในหัวข้อเรื่องสาวลาวการทำนาที่ไทยเขาไปไกลแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งคลิปนี้เนาะก็ได้มาจากช่องของมงคล ซาวรำซิ่งเนาะพี่น้องเนาะคันสาวบุปผาสิอ่าน ชื่อช่องเพิ่นถูกเนาะคันว่าอ่านบ่ถูกจั่งใดก็ต้องขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปอ่าที่ อ่าเป็นคลิปที่พี่เพิ่นอ่าพาถ่ายทำภาพบรรยากาศการเกี่ยวข้าวของทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยว่าทันสมัยมากมากเลยเห็นแล้วก็เป็นตาอยากได้รถเกี่ยวข้าวเพิ่นมาเกี่ยวทางฝั่งลาวเนาะทางนาสาวบุปผาเนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าข้าวกำลังสุกเลยตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ซึ่งคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นคลิปที่สาวบุปผาก็ภูมิใจนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะถึงความ เก่งเนาะพี่น้องเนาะถึงความสามารถของพี่น้องฝั่งไทยที่เพิ่นสามารถ ผลิตคิดค้นคิดสร้างรถปั่นข้าวออกมาใช้ อ่าได้ให้มีความสะดวกสบายในการทำการกสิกรรมเนาะพี่น้องเนาะคนไทยเก่งแรงพี่น้องสุดยอดเลยเนาะ <laughs> และคลิปนี้ก็ มาพร้อมความตลกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า <laughs> เพิ่นก็เอารถไถมาแก่เฟืองเนาะพี่น้องเนาะรถเอารถไถมาแก่เฟืองไปให้งัวเนาะก็เลยแบบ สิมีความแบบเฮฮาหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สาวบุปผาก็เลยอยากนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องเพื่อให้ได้รับชมแล้วก็อ่าได้ผ่อนคลายได้คลายเครียดเนาะพี่น้องเนาะซึ่งอ่าก่อนจะไปรับชมคลิปก็ต้องอ่าขอขอบคุณคลิปต้นฉบับเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากคลิปต้นฉบับเพิ่นให้เด้อพี่น้องเดี๋ยวสาวจะสาวบุปผาจะไปลิงก์เอาไว้ที่ใต้โพสต์เนาะ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจสาวบุปผาด้วยการกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมและเพื่อมีรายได้มารักษาປິ່นปัวตนเองเนาะ เอาพี่น้องเอาเป็นว่าต่อไปเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยเนาะว่าจะสนุกสนานขนาดไหนการเกี่ยวข้าวจะครึกครื้นขนาดไหนบอกเลยว่าจั่งซี้พี่น้องไปกันเลย
อีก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 
โอ้ เฟืองพี่น้อง
เอออีกอีก เออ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  เอ้ยเอาไงเลยบ่ โอ้ ว้าวว้าว
เฟืองก็บ่ผิดพี่น้อง
ว้าวก็เท่อะ เออเออเออ เอาเอาเอา โอ้ สบายเกินนะนะ โอ้ เออไว้คือไว้ โอ้ไม่ต้องโกยเลยครับแบบนี้ โอ้ยชนชนชน โอ้สบายเลยครับ นี่ โคตรเท่อะพี่น้อง <laughs> โอ้ สบายเลย
หากินง่าย
หากินง่ายแท้ โอ้โห <laughs> แป๊บเดียวครับได้หนึ่งรถแล้ว โอ้ หากินง่ายแท้ เฮ้ย <laughs> เอาอีกรอบไหม
เอาอีกสักรอบไหม
เอาอีกสักรอบก่อนให้มันเต็มเลย <laughs> นี่ นี่ครับได้ฟางไปให้วัวด้วย ยังไม่เต็มครับยังไม่เต็มเอาอีกรอบนึง
เดี๋ยวเอาไปที่ก่อน
<laughs> มาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้หากินง่ายมากครับทีมงานนี้ เออเอาเออเอา โอ้ โอ้ โอ
พี่น้อง
้ เออ ว้าวว้าว
อ๋อ
อีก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  เอออีกอีก โอ้ โอ้ดูสิเงยเนาะ ดูสิเงยเนาะ โอ้ สบายเลยครับแบบนี้ อ่า ทุนแรงไปเยอะครับ เออสบายเลยครับแบบนี้ โอ้รถไถแต่งด้วยนี่ อืม
อ๋อ
อุ้ย
โอ้
อันนี้มีหน้าที่ทำอะไรเนี่ย
<laughs>
มีหน้าที่ทำอะไร ดู ดูน้ำมอน้ำบ่
เออคักแต่พี่น้อง
มีหน้าที่ดูน้ำมอน้ำครับ โอ้หากินง่ายเลย
<laughs>
เอาไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้วไปเดี๋ยวตามไปดูครับศักดิ์สุพรรณงานช่างสองพันยี่สิบสอง ขึ้นไหวไหมนี่ ได้อยู่เนาะ นี่ก็ เสียเสียจ้าครับ ทีมงานสายเขียว
สะดวกสบายพี่น้อง เสียดายแต่เฟืองที่มันหล่นลงอะนะพี่น้อง เขาลบอยู่บ่วงเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะโอ้พี่น้องคักอีหลีพี่น้อง ว้าเขาลบอยู่ได้อย่างสบายเลยพี่น้อง โอ้คัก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  ถ้ามักลึกๆเลยพี่น้องเขาลบก็ได้เนาะ พี่น้อง นี่ นี่เราเขาลบโอ้ยมันบ่อุ่นใจแล้วเนาะเพราะว่ามันเปียกน้ำเจ็บแอวอยู่แล้วค่ะ มีรถเกี่ยวรถเดินรถเกี่ยวรถหยัง รถล้อ ยอดสุดยอด สะดวกสบายขนาด เดี๋ยว ได้แล้วค่ะ <laughs>
ไตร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 เราเนี่ย ปลา
เฟืองเนาะ
ปลาเยอะเกิน ไตรเจอแล้ว
เขาก็บ่งามนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าโละโละ ลองเพียงจะมีลมก่อนคือคนนี้ เรื่อง ขนาดที่เกิดขึ้น เนาะ เรื่อง สะดวกสบาย บ่เมื่อยบ่ปวดหลังปวดเอวแล้วก็บ่ต้องย้านเขามาลักเนาะพี่น้องนะ ปกติเพิ่นเข้ามัดเป็นโคตรเป็นโคตรก็ได้นอนเฝ้า เกี่ยวแล้วแล้วก็มัดแล้วก็ยังนอนเฝ้าเพิ่นเขามาลักข้าวอีก อยู่สบายแต่ว่าเกี่ยวแล้วก็ แยกเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วก็ต้องปั่นอิหยังเรียบร้อยแล้วก็ตากแล้วก็ขาย คือว่าเก็บไว้กิน ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องวิธีการเกี่ยวข้าวทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเนาะต่อไปเราจะบ่เมื่อยอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะจะบ่เมื่อยในการก้มเกี่ยวข้าวบ่เมื่อยในการมัดข้าวขนข้าวเนาะเพราะว่ารถอ่ายี่ห้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสามารถเกี่ยวข้าวแล้วก็ปั่นออกมาเป็นเม็ดให้เราได้อย่างคักเลยเนาะได้อย่างสบายสะดวกสบายเลยพี่น้องเพียงแต่อ่าเกี่ยวแล้วแล้วก็มีแต่เอาไปตากแล้วก็ อ่านำขายได้เลยหรือว่าเก็บไว้กินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะสะดวกสบายมากๆเลยพี่น้อง <laughs> คลิปนี้เนาะก็สิประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะนำคลิปเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะก็หวังว่าพี่ๆ เอฟ ซี จะมักและชื่นชอบในการนำเสนอคลิปของสาวบุภาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สาวบุภาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะอย่าลืมติดตามรับชมในคลิปต่อไปว่าสาวบุภาจะนำเสนอเรื่องราวดีๆอิหยังอีกมาฝากท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมติดตามรับชมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สาวบุภาขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย